สวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาตัว DJI Mini 4 Pro มารีวิวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ Fender ได้มารีวิวแล้ว แต่ทำหายไปเรียบร้อยนะคะ เราก็เลยได้ตัวใหม่มา แล้ววันนี้เราก็จะพามาวิธีการใช้งาน แล้วก็ Fender ก็จะเล่าประสบการณ์หลังจากที่ใช้น้องตัวนี้เรารู้สึกยังไง แล้วก็ข้อแนะนำนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ป่ากลางเมืองใจกลางจังหวัดระยองนะคะ location นี้ก็คือทุกคนจะเห็นความสวยงาม มีเจดีย์กลางน้ำนะคะ แต่ว่าภาพทั่วไปนะที่ถ่ายมุมแบบ eye level ก็จะได้แบบภาพธรรมดามากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าถ้าถ่ายจากมุมสูงจะสวยขนาดไหนกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องบอกก่อนนะชุด DJI Mini 4 Pro เนี่ยเซตนะคะ เซตแรกเป็นตัวน้องโดรนกับรีโมทอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะ เซตที่ 2 ก็จะเป็นโดรนกับรีโมทตัวนี้นะคะ เซตที่ 3 ก็จะเป็น combo ตัวโดรนรีโมทตัวนี้กับแบตที่เพิ่มมานะคะ วิธีการใช้โดรนเราก็จะแกะตัวนี้แนะนำนะคะ เวลาพกพาไปไหนอ่ะให้ใส่ที่ครอบไว้ เพราะว่าเผื่อการอะไรมาชนหน้ากล้องทำให้ตัว gimbal หักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันนี้ก็เขาพันไว้เพื่อจะไม่ให้น้องค่ะปีกอะไรพวกนี้กางออกไปเนาะแล้วก็วิธีการเปิดโดรนทุกคนก็จะงงว่ามันเปิดยังไงนะคะแล้วก็จะเปิดแบบนี้ค่ะอ่ะขาล่างก็ flip ลงอย่างนี้นะทีละข้างนะคะเราก็เปิดข้างบนออก ข้างบนก็ออกข้างๆเห็นไหมแบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะแล้วก็แกะฝาครอบออกนะคะ แกะฝาครอบก็ดึงข้างล่างออกมานะคะ วิธีการใส่แบตนะคะ เราก็จะเปิดตรงนี้มีแบตก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ละใส่ไป แล้วก็วิธีการเปิดเครื่องนะคะกดหนึ่งทีตึ๊บตึ๊บแล้วก็กดค้างไว้ จนกว่าจะได้ยินเสียงนี้อ่ะ เสียงนี้แปลว่าเปิดแล้วค่ะอ่ะเปิดเราก็เช็คว่าไม่ให้ใบพัดมันติดกันนะคะ โอเค แค่นี้ก็ตัวโดรนเราก็เปิดเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าไฟสีเขียว 4 อันครบ รีโมทวันนี้นะคะ เราก็มาจากตัว DJI RC2 นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องดึง ไอ้ข้างหลังตรงนี้นะคะ มาไขอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะอ่ะแน่นแน่นโอเค ไขเสร็จนะคะ อย่าลืมกางรีโมท โอเค แล้ววิธีการเปิดตัวรีโมทนะคะ ก็กดค้างไว้ตึ๊บตึ๊บนะ แล้วก็รอสักพักนะคะ ตัวกล้องของตัว DJI ตัวนี้นะคะ มาด้วยเลนส์ที่ความกว้างขนาด 24 นะคะ แล้วก็ค่า f คือ 1.7 นะคะ แล้วก็เขามีเซ็นเซอร์รอบทิศทางนะคะ นี่ก็พวกเซ็นเซอร์ของเขานะคะ นี่อันนี้ก็เซ็นเซอร์ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านล่างเหมือนกันนะคะ มีไฟตอนกลางคืนนี่เวลาบินจะได้รู้ว่าตัวโดรนอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า ultralight นะคะ 249 กรัม แปลว่าตัวโดรนมินิเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาสามารถไปบินในแบบต่างประเทศได้นะคะ จะบอกว่าอย่างบางประเทศเนี่ยถ้าน้ำหนักประมาณนี้บางทีไปบินโดยที่ไม่ต้องขออนุญาต จะบอกว่าในบางประเทศเราก็บินได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตแบบไม่ต้องเสียเงินทำค่าขออนุญาตนะคะ แต่ว่าบินได้ แต่ไม่ได้แปลว่าในประเทศที่ให้บินได้เนี่ยจะบินได้ทุกที่ อันนี้ต้องเช็คกฎการบินสากลของตัวโดรนไว้ด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าน้องเขานะคะ ตัวมินิเนี่ยเบากระทัดรัดมาก แล้วก็เหมาะกับการแบบไปได้ทุกสถานการณ์ มันมีโหมดที่ Fender ดูนะ ถ่ายแนวนอนแล้วก็มีปุ่มกดปุ่มเดียวปุ๊บ ถ่ายเป็นแนวตั้งได้เลยเผื่อเดี๋ยวนี้คอนเทนต์ TikTok อะไรคอนเทนต์ที่ผ่านทางมือถือ มีเยอะแยะมากมายนะคะ น้องโดรนตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะคะ กลางคืนเขาบอกว่า Night Mode ถ่ายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีตัว Active Tracks นะคะ ก็คือสามารถ track แบบเวลามี subject อะไรอย่างเงี้ย สามารถ track แล้วก็ให้น้องโดรนบินไปตามที่เรา track ได้ด้วยนะคะ แล้วก็แบตบินได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็บินได้ระยะไกลขึ้นถึง 20 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ มี 10 bit color แล้วก็ D-Log M นะคะ เวลาทำรูปเนี่ยสามารถเอาไปเกรดสีได้อีกมากมาย แล้วก็มี Waypoint Cruise Control นะคะ แล้วก็มีปุ่มแบบ Return Flight เนี่ย เมื่อก่อนนะคะ โดรนเนี่ยจะต้องบินขึ้นสูงสุดแล้วก็ตรงไปแล้วก็ลงมานะคะ แต่เนี่ยก็คือเขาสามารถบินตรงกลับมาได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาลงเนี่ยมันสามารถเห็นปุ่มที่เขาว่าเขาจะลงตรงไหนได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี slow motion เป็น 4K 100 เฟรมด้วยนะคะ นี่คือภาพตัวโดรนหน้าจอโดรนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดอยู่ที่โหมด N เพราะว่าเราปรับตรงนี้เอาลองเปลี่ยนเป็น C เห็นปะก็คือ smooth จะช้า N ก็คือโหมดปกติ S ก็คือ Sport Mode นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มแตะไปเนี่ยบินอัตโนมัติ แล้วก็กดครั้งนี้ค้างไว้มันก็จะบินอัตโนมัติ แต่เราจะไม่บินนะ เราอยู่ใน indoor เราก็แค่โชว์ไว้ให้ดูเนาะ ตรงนี้เขาจะบอกเรื่องแบตเตอรี่ที่มันมีอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 66% คลิกเข้าไป มันจะบอกว่าเดี๋ยวมันต้องบินขึ้นมันถึงจะเห็นนะว่ามันจะโชว์เลยว่าอีกกี่นาทีที่มันจะต้องกลับบ้านแล้วนะ อีกกี่นาทีที่มันจะบังคับลงจอด อีกกี่นาทีที่แบตมันจะหมดจริงๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวว่าเราบินมันจะเห็น แล้วก็อันนี้ก็คือสัญญาณนะคะ สัญญาณของตัวรีโมทคอนโทรลแรงนะคะ ตัวนี้มันขึ้นไว้สีแดงไม่มีอะไร เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้บิน แล้วก็อยู่ทุกอย่างเซ็นเซอร์มันเลยตรวจจับหมดเลยนะคะ เซ็นเซอร์แบบข้างหน้าหลังหรือว่าซ้ายขวาบนล่างมันตรวจจับเจอวัตถุหมดเลยมันเลยขึ้นสีแดง ตัวนี้นะคะ สัญญาณเนี่ย GPS เนี่ยแนะนำให้เป็น 13 14 ขึ้นไปนะ จนกว่าที่จะแบบว่าไม่เป็นสีแดงอ่ะเราควรจะบิน แต่ถ้าแบบเป็นสีแดงอย่างเงี้ยอยู่อย่าเพิ่งบิน ตอนนี้เขาบอกว่า GPS สัญญาณอ่อนนะ ตัวนี้ก็กดปุ๊บ flip หน้าจอแนวตั้งแนวนอนเห็นปะตัวนี้เราสามารถซูมได้โดยที่แบบ1ก็คือประมาณนี้ใช่ปะซูม 2 แต่มันคือการซูมในการ crop อะคือมันคงเป็นในเคสที่แบบเราบินบินอยู่เราอยากได้จุดนี้แหละ แต่เราไม่สามารถทำเหมือนพี่ใหญ่ที่แบบว่าเขามี 3 กล้องในตัว แต่มันเป็นแบบกล้องเดียว แต่ว่า crop ภาพไปเลยแล้วก็ซูมอีกระดับหนึ่งเห็นปะแล้วตัวนี้ก็เป็น auto focus manual focus ตอนนี้มันก็บอกอันนี้ก็คือเขาก็บอกว่าพื้นที่เก็บเรามีเก็บการ์ดที่กล้องได้ แล้วก็มีการ์ดตรงนี้ได้อีกนะที่ใส่ได้ตรงนี้ ก็บอกว่าเมมเรานะคะมี 238 available เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เราบินเป็นวิดีโออยู่ก็เลยสามารถตั้งได้นะ 1080 หรือว่า 4K นะ ตัวนี้ก็เป็นแสงนะคะ auto หรือ Pro อันนี้โหมด auto ก็ให้มันตั้งค่ากล้องเองวัดแสงเอง แต่ว่าโหมด Pro เนี่ยเราก็มาตั้งค่าได้หมดเลย F ค่า F เท่าไหร่อะไรเงี้ย Shutter Speed เท่าไหร่ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ก็คือจะเป็นถ่ายโหมดปกติ ถ่ายโหมด Night Mode ถ่ายกลางคืน หรือจะถ่ายแบบ slow motion นะคะ ก็คือกดตรงนี้ได้ เวลา slow motion จะบอกว่า slow motion นะ ที่เขาบอกเคลมมาก็คือสามารถถ่ายได้ 4K 100 เฟรม ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายที่ทำได้ก็มีเป็นภาพเดี่ยวซิงเกิลหรือภาพ AEB นี่ก็คือภาพที่แบบเอาภาพถ่ายมาแล้วเอาภาพมารวมกันของตัว HDR มารวมกันเนาะเราหรือว่าตั้งเวลาถ่ายก็ได้นะคะถ่ายแบบหลายๆภาพทีเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีแบบ Master Shot ยังไม่ได้บินก็ไม่สามารถเข้าได้เนาะ มี Master Shot Quick Shot Hyperlapse แล้วก็มีถ่ายพาโนรามานะ Hyperlapse ก็อย่างนี้เห็นปะเวลาตั้งไว้ก็คือเห็นก้อนเมฆผ่านไปเยอะๆทีเดียวอะไรเงี้ย ก็มีประมาณนี้ข้างซ้ายนี้ก็คือจะเป็นตัวแบบว่า map บอกเราว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะเวลาอยากให้บินกลับก็กดตัวนี้เลยค่ะ กดตัวนี้ค้างไว้เนี่ย Advanced Return Home กดตัวนี้ค้างไว้มันก็จะกลับมาให้เลย อีกโหมดหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้เวลากดเข้าไปในความปลอดภัยเนี่ยสามารถ avoid obstacle ได้ก็คือสามารถกดแบบมีต้นไม้อยู่ตรงเนี้ยขวางมันสามารถบินหลีกได้โดยที่ไม่ชน เป็นโหมดที่ดีมากๆได้เลยนะลองดูกันเลยว่ามันจะชนไหม อ่ะ วะเนี่ยเซ็นเซอร์มันจับรอบทิศทางมันเลยดังรอบทิศทางเลย อันนี้เราบินไปตรงๆเลย มันจะหลุดมันจะหลบไหมเห็นไหมมันหลบให้เองเห็นปะ นี่เราบินตรงนะ
Battery level is low. Aircraft.
เนี่ยเรากดตรงไว้เลยนะให้บินชนตรงๆเลย เนี่ยมันหลบให้เห็นปะมันหลบไปขวาเองเลย แล้วมันก็หลบขึ้นไปเองให้อีกฮะ ควบคุมเนี่ยก่อนจะบินโดรนอยากให้มาปรับความปลอดภัยนิดนึงระยะทางสูงสุดก็ให้บินแค่นี้พอ กลัวมันไปไกลกว่านี้ ก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะคะอย่าลืม make sure ว่า home point update แล้วนะคะ ก่อนขึ้นบินเพื่อที่จะว่าสัญญาณหลุดหรืออะไรนะคะ สามารถบินกลับมาได้นะ โอเค วิธีการสั่งเครื่องบินก็คือกดอีกครั้งไว้แล้วมันก็ สั่งเครื่องบินละ
Take off.
แล้วก็เอามือซ้ายขึ้นข้างบนเห็นปะ
Home point updated.
เนี่ยอ่ะเรากดอัดก็อย่างนี้ กดอัดเห็นปะ ก็จัดแหละอัดอย่างเนี้ยนี่อัดละ หมุนนี้เป็นหมุนขวา หมุนนี้ขึ้นเดินหน้า
Landing.
เห็นปะ เห็นปะมัน landing มันจะมีปุ่มตรงนี้เขาเรียกว่า AI Technology มันสามารถโชว์เลยว่ามัน landing ตรงไหน แต่ในเคสนี้เราสามารถกดเผื่อไว้นะ มันก็จะ landing เลย เห็นยัง อย่างตัวชุด combo นะคะ แบตเขาก็จะมาแบบนี้ ซึ่ง Fender คิดว่าเป็น Fender แนะนำให้ซื้อแบต combo นะ เพิ่มมาอีกนิดหน่อย แต่ว่าตัวโดรนเนี่ย แบตก้อนเดียวไม่พอจริงๆนะคะ ต่อให้เขาบินได้ 34 นาที แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆ คุณอยากบินมากกว่า 34 นาทีทำไง วิ่งไปชาร์จ เอ๊ะ ไม่ใช่เนาะ เราอะแนะนำเลยว่าต้องซื้อมากกว่า ตัว combo เขาก็จะมาแบบตรงนี้สามารถชาร์จตรงนี้ได้ แล้วก็ชาร์จตัว USB ได้ด้วยนะคะ USB-C กับ USB นะ แล้วนี่ก็เช็คว่าแบตมีกี่เปอร์เซ็นต์ ก็กดตรงนี้
ก็สามารถซื้อได้ที่ Zoom Camera ทุกสาขานะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าหน้าร้านนะ ก็สามารถซื้อแล้วก็ปรึกษาพี่ๆได้นะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้บ๊ายบาย